Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun Gaming นะ วันนี้มาเล่นเกม Asphalt ภาค 9 อีกแล้วนะ มาเล่นโหมดอีเวนต์ประจำวัน วันนี้มีอีเวนต์พิเศษนั่นก็คืออีเวนต์ของ J2V นะ หรือว่า Junction 2 Virtual Festival นั่นเอง เอาเข้าไปดูซะหน่อยนะ โอ้ เป็นแบบแข่งจับเวลานะทำอันดับนะครับอ่ะไปลงแข่งกันเลย โอ้โห ให้ขับคันเด็ดซะด้วย โอ้โห Lykan Hypersport โอ้โห รถคันนี้โคตรสวยเลยนะ เออ นี่มันรถเทคโนโลยีของเอเลี่ยนเขาหรือเปล่า นี่ใช่รถยุคปัจจุบันหรือเปล่า Lykan Hypersport นะ โคตรสวยเลยคันสีแดง เอ้า ไปลองขับกันดูซะหน่อยครับทุกคน จะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ซิ่งฝ่าจัตุรัสประชาชน โอ้โห อีเวนต์ J2V นี่ก็มาอยู่เรื่อยๆครับ อ่ะ มาลองขับแบบมั่วๆไปดูครับทุกคน จะเป็นยังไงครับเนี่ย ขับแบบทัดใดนะ แบบงูๆปลาปลากากๆไปก่อนครับ เรามันมือฉมังหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ เรามันนูบนี่นานะ ก็ต้องขับไปเรื่อยๆนะครับนะ ลองดูลองดู ลองดูครับไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนดี อุ้ย เส้นทางคดเคี้ยวจังเลยครับทุกคนครับ เอาละเอาละก็ลองดูแล้วกันนะ ไปทางนี้ไปทางนี้ครับ ไปทางนี้ครับทุกคน ทางมันคดเคี้ยวจริงๆ ซิ่งผ่าจัตุรัสเนี่ย อุ้ยคดเคี้ยวมากคดเคี้ยวมาก เวลาสงสัยเวลาจะไหลไกลแล้วครับทุกคน เสียงเครื่องนี่มันหวานหูจริงๆ Lykan Hypersport นะ โอ้ยโอ้ยพลาดในตัวไปนะ เป็นไรไม่เป็นไรนะ เรามันมือนูบนะ <laughs> อุ้ยได้ไหม อุ้ยดูเวลาดิดูเวลาปื๊บปื๊บ ดูเวลาไม่พอได้ไหม เฮ้ยลืมหมุนลืมหมุนอุ้ย อ่ะเวลากากๆแน่ๆเลยครับทุกคนครับ เพิ่งจะแข่งครั้งแรกครับ ยังไม่ชินสนามครับ ลองดูลองดู มา หมุนตัวซะหน่อย อู้ไหนอ่ะ อู้ไกลจริงๆครับทุกคนด่านนี้มันไกลช่างไกลเสียนี่กระไร เวลาไหลไกลแน่ครับ ไม่ต้องห่วงครับแบบนี้ครับ นี่โอ้ โอ้ โหเวลาไกลเวลาไกลแน่เลย ยังไม่เข้าเส้นชัยครับเพิ่งจะได้ 90% ครับทุกคนครับโอ้ย โอ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่เองครับทุกคนเวลาไหลไกลเลยปื๊ด 2.11 ทีเดียวครับทุกคนครับ นะ มือโปรเนี่ยเขาคงเล่น ไม่นานขนาดนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ครับเวลาก็โอ้โหยังขึ้นมา 50% เทียวนะ โอ้โหเดี๋ยวไปดูคนในขับนะขับซีทุกคุณของพี่กิตนะครับว่าแต่ละคนนี้ได้เท่าไหร่กันบ้าง โอ้โห FT นะอันนั้นโคตรเทพนะ FT 1.58 แล้วก็มีภูมิภพไทยแลนด์ 2.04 นะ ปวาริสารนะ75 2.06 นะแล้วก็มีพี่กิตครับซีทุกคุณอยู่ 2.11 นะครับโอ้โหคนในขับนี่ก็ขับซีทุกคุณก็ยังเล่นไม่เยอะนะแต่สำหรับขับซีทุกคุณนี่เต็มแล้วครับทุกคนครับโอเควันนี้มาเล่นให้ดูนะอีเวนต์พิเศษนะ J2V นะครับก็เวลาก็ขึ้น 50% ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ